โอเค โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็นะฮะวันนี้ผมจะมาทำการสอนหาเจ้าตัวเกม เจ้าตัวไฟล์เกม gtav ห้านะฮะก็สำหรับใครที่ ซื้อเจ้าตัวเกมมาแล้วนะฮะแล้วก็โหลดลงคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมาแล้วนะฮะแต่ว่า หาในส่วนของไฟล์เกมไม่เจอสำหรับใครที่จะลงในส่วนของ FiveM นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการสอน หาเจ้าตัวไฟล์เกม gtav fivem นะฮะโอเค อย่างแรกนะฮะกดเข้าไปที่ Steam ของเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ อย่างแรกเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆไอ้นี่อยู่ก็มันจะขึ้นคำว่าร้านค้าโอเค ก็อย่างแรกให้กดไปที่คลังนะฮะ แล้วก็เลื่อนมาในส่วนของตัวเกม จี ที เอ V นะฮะ โอเค แล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองรูปฟันเฟืองนะกด แล้วก็กดคำว่าจัดการนะ โอเค แล้วก็กดคำว่าเปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง นี่ฮะเราก็จะเจอในส่วนของ โฟลเดอร์เกม จี ที เอ V นะฮะ ก็อย่างมาอย่างต่อมาทำไงต่อ กดเข้าไปที่ตรงนี้ฮะกดตรงนี้คลิกเข้าไปหนึ่งที กด Ctrl C แล้วก็ไป Copy วางในส่วนของโฟลเดอร์ FiveM ได้เลยนะฮะ หรืออย่างต่อมาอันนี้ โอเควิธีที่สองนะฮะก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะฮะ อันนี้เพื่อนๆเก็บแล้วก็กดไปที่ This พี ซี อ่ะโอเคเพื่อนๆเก็บในส่วนของเจ้าตัวเกม จี ที เอ V ไม่เก็บในส่วนของเจ้าตัวโฟลเดอร์ของ Steam ไว้ที่ไดไหนนะโอเคผมเก็บไว้ที่ไดดีแล้วกันโอเค แล้วก็เก็บไว้ที่ในส่วนของ Steam Library นะ กดที่ Steam App แล้วก็กด Common นะฮะ เนี่ยแล้วก็จะเจอเหมือนกันนะฮะ โฟลเดอร์เกม จี ที เอ V นะ นี่นะฮะทำแบบเดียวกันเลยนะฮะโอเคทำแบบเดียวกันเลยกด Ctrl C แล้วก็ไป Copy วางในส่วนของโฟลเดอร์ จี ที เอ โฟลเดอร์ของ FiveM นะฮะ โอเคก็ สำหรับใครนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์ กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจของผมด้วยนะฮะ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมนะฮะก็ อาจจะไม่ได้นี่มากนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูจนจบนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ